ไปไหนอะ มาดิ
หาดูของก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงช่วงนี้จน
ถู อะไรวะ
<laughs> ช่วงนี้จนของ ช่วงนี้จนของช่วงนี้จนของ
ตามไทยมันก็มีให้ ถูเอ้ย
ปะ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 ช่วงนี้ขี้งกเกี่ยวปะ ไหนอยู่ไหนนะ
<laughs>
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลงน้ำก่อน อาบน้ำแป๊บ
ทำไมลงเพื่ออะไร อู
มาหาขอ้ง
แล้วกูลงตามเนี่ยนะ
แล้วมึงจะลงมาทำไม โอ้ตายแล
ไม่รู้นี่หว่า
้ ว
กูบอกแล้วไม่เคยเล่นเนี่ยนะ
เออไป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 
มาไม่ต้องห่วง เรื่องยิงปืนกูถนัดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไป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 นี่ลงท่อนี้
ไปไป
เดี๋ยวพี่พาไปเอาตังค์
บันไดก็มีลงทำไมพวกเราไม่ลงวะ
พอดีมันเรามันชอบความว่องไวเว้ย
ว่องเกิน อยากดูตูดเคว่า
มา เร็วอย่าให้กูเรียกนานอย่าให้กูเรียกนาน
กูรู้แล้ว
ไป
แหมยิงยิงได้นี่กูยิงไปแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงใจเย็น เฮ้ยปรับปรับยิงกันได้เดี๋ยวรอบหน้าค่อยปรับ
ไม่เอาไม่เป็นไรเกรงใจ ไม่กล้าสู้กับคนที่เก่งกว่า
เฮ้ยอย่าโอ้โหพูดงี้แม่งปรมาจารย์ยังอาย เยเด้กระสุนสไน
ฟังไว้นะครับ เจคอบเขาเป็นคนที่เล่นจบแล้ว แล้วเขาเอาอาวุธที่เก่งกว่ามาเล่นกับผม
เฮ้ยอย่าประจานเขาดิ เฮ้ยบันดันฮะเอ้ยบันดัน
ไม่ทันละไม่ทันละ ทำไมบันไดมันหักวะ
มา กูไม่รู้เหมือนกัน
ไป
เฮ้ยอย่า
อ้าวแล้วกูขึ้นไงอะ
เดี๋ยวมึงไปตามทางไปตามทางที่มึงวาดเอาไว้
กูวาดไว้ยังไงวะ
อืม มึงไม่รับมุกกูเลยเหรอ
วาดวาดไว้ตอนไหนเนี่ย
รับมุกกูหน่อยก็ได้
กูวาดไว้เอ้ยเอ้ยอีป้า
อีป้าอีป้าโอ้โหยิงปืนการยิงปืนของผมอือหือ แม่นสัตว์
ใครแย่งซีนวะ กำลังเล็งหัวเลยเอ้าระเบิดโถ
แม่ เอา
อุ้ยอุ้ยเอ้ย
ไอ้ยาต้องให้ผู้หญิงช่วยเนี่ยมึงเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ถู
โถอัปปะคัต
กากนี่หว่าให้ผู้หญิงช่วย
เดี๋ยวขอไปดูของกัน เออกูกาก
โอ้ยยิงติดไม้ จะเสียงใครเขาไว้นะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยจ้า แล้วเสียงใครเขาร้อง อัลฟาทีมเหรอ
เสียงตู้ เสียงเสียงตู้เอง
เอาเหรอ ตายจ้ะ เฮ้ยมีแขกมา
จะตาย เอาทำไมหัวมันงอกวะ
อิสลาม ปรสิตไง น่าจะประมาณนั้น
อันนี้ดูหนังเยอะไปแล้วนะเนี่ยเอ้ย
การ์ตูนมันไม่ใช่หนังเอ้ยแบบหนังก็มีนี่หว่าลืมไปปรสิต <laughs> ไปกูรู้มึงไม่เคยดูหรอก
เดี๋ยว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  กูงงแมปแล้วแป๊บนึง
นี่ขึ้นทางนี้มา มาเป็นส่วนพลังให้กูซะ โอเคทางนี้ เฮ้ยอย่า
แล้วกูจะไปทางไหนต่อวะนะ
เราก่อน
เก็บของก่อนแล้วกัน
คุมกันกูก่อน
อุ้ย
เฮ้ยปืน ปืนกลเอาไปให้มัน
เฮ้ยเอ็มได้ระเบิดแฟลช เอ้ยระเบิดไฟ
เบิดไฟไม่ใช่เหรอ โอเคได้ขี้มาแล้ว
เฮ้ย มนุษย์ป้า เฮ้ยเอ็มกูจะตายห่าแล้วเนี่ย
ระวังเจอยัดดอกไม้อะมึง โดนยัดดอกไม้เหรอ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเสียงใครขำวะ
จะเอาสากกระเบือ
เสียงใครขำวะ
อุ้ยเอ็ม
โตข่มขืนเหรอเอาไว้ชิพายยิงติดหิน
โดนป้าข่มขืนน่ะ
โดนป้ายัดดอกไม้มากกว่านะมึงอะ
ป้าขืนใจกู ไม่ใช่เขาขืนใจกูเว้ย
กูว่ามึงอะขืนใจเขามากกว่านี่เอาปืนเอ้ยเอากระสุนปืนไป
<laughs> มึงเห็นเพื่อนมึงคนอย่างนี้เหรอวะ
เออเพราะหน้าตามึงให้อ่ะ
โอ้โห
<laughs>
อยากให้กูเจอตัวจริง
ทำไมอ่ะจะขอลายเส้นเหรอโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตบหัวหลุดเลย
<laughs> อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์โอ้ย
<laughs>
อืมข้อหาทำให้กูตกใจ
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเป็นไงเราเป็นไง
เออข้อหาทำให้กูตกใจ
เอ็มได้กระสุนไรเฟิล
เอามาให้กูสิ รออะไรเรา
ให้กันยังไงวะ
เอา
มันให้กันยังไงวะ
มึงกดที่กระสุนไรเฟิลมันจะมีคำว่าตัว
นึกแป๊บ
อี อยู่
อ๋อเออโอเคโอเคกิฟต์
เออ ได้อะ
โอเค
ตรงนี้มันจะมีซอมบี้อยู่ครับอุ้ยตกใจข้อหาทำให้กูตกใจเอาเอาไม่โดนเอาว่าวแดกกู
ว้าว
เออเอาเอ้ยกูเล่นว่าวไม่ได้ดีกว่า
นี่คือการยิงปืนของเจคอบ ทำไมมึง
ลืมไป ลืมไปว่ากูเล่นว่าวไม่ได้
ตัวจริงมึงเป็นผู้ชายมึงเล่นได้
เอาเหรอ เฮ้ยไอสัตว์จะมากอดกูเหรอ
เฮ้ยไอ้ห่าวิ่งผ่านวิ่งผ่านหน้ากูอีก
มึงไม่ปกป้องผู้หญิงเลยวะฮะผู้หญิงร่างกายจะอ่อนแอและเปราะบาง
เอ๊ะทำไมห้องมันล็อกวะ
โอ้ สงสัยแม่งฟังเมทัลไทยแน่
เอ็มห้องมันล็อก ใช่โอ้ยปวดหัวกับเพื่อนกูเหลือเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นตรงไหนวะขึ้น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 
เอ้ยกู
นี่ตรงนี้มึงไป
กูจะตายห่าแล้ว
มึงไปไหน เนี่ยมึงอยาก
กูจะตายห่าแล้วเนี่ย
มึงเอากระสุนลูกซองป่ะข้างหน้ามีกระสุนลูกซอง
มึงอยู่ไหนนะ
อยู่ในห้องเนี่ยประตูสีฟ้า
เดี๋ยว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 แป๊บ ลูกซองกูไม่มีลูกซอง
นี่ดิมึงไปไหนโอ้โหเอ้ย โง่ของแท้มีแมปเปิดแมปดิเฮ้ย
ฟ้า ฟ้าเปิดแมปอยู่แต่ฟ้าไหนมันวะ
แล้วมึงขึ้นแต่ข้างบนทำไมลงมาข้างล่างสิโอ้ตายแล้ว เออ
เออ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 กูผิดเอง
นี่กระสุนลูกซองเก็บไปเดี๋ยวกูให้ลูกซองแป๊บนึง ข้างหน้ามี
มันให้กันไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะโอเค
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมันมีที่เก็บไง โอเคโทรทัศน์บ้านใครไม่รู้แต่กูฟันเรียบร้อย เดี๋ยว reload ก่อนเพื่อประหยัดช่อง
ฟันแล้วสวมถุงวะเนี่ย
เออไม่
สวมป่ะ
ไม่อ่ะ
ไม่เหรอ
เออพอกูกินที่นี่
กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย
เพราะกูเพราะกูไม่เพราะกูไม่ได้กินเพราะกูฟัน
อ๋อ
เอาเฮ้ยแล้วอะไรและเลือดอะไรเต็มหน้ากูเนี่ย
ไม่ดูข้างหลังเลยไม่ดูข้างหลังเลยมึงอะ
เฮ้ยอย่าเจอสมบัติ
เอ็มไรเฟิลอีกแล้ว
เอามาให้กูสิ
เอ็มเอาไรเฟิลกระสุนไรเฟิล มึงเข้ามาสิ
อ่ะกูยืนรออยู่ thank you ทางนี้ไม่น่าจะมีอะไร ไม่น่าจะมีเอ้ยมีกล่อง
โอ้ย unlock is is unlock is lock
ลีโลลี ไป กระโดดลงเฮ้ยอย่าระเบิดไฟ
กระโดดเหมือนฟาสเจ็ดเลย
เร็ว เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ cutscene แล้ว
แหม่
เอ้ามึงเร็วๆมึงจะฟันทำไม
มันเอาหมัดต่อยกันไม่ได้นี่
เออ โอเคไป
หมันไส้เรียกกูจังเลย
<laughs>
เฮ้ยผู้หญิงน่ารักอ่ะ
เอ้ว ใครก็ได้ช่วยกูที ไม่ช่วยชิบหายโดนลากข่มขืน ช่วยกูด้วย
ช่วยไม่ทัน
อยากก็ช่วยนะ
ช่วยไม่ทันว่ะโทษทีน้อง
แต่ว่าขอถามชื่อเรื่องหน่อย
ช่วยไม่ทันโทษที
ขอถามชื่อเรื่องหน่อยว่าน้องเล่นเรื่องอะไร
ไหน
เห็นลูกซองบ้างนั่นแหละเดินไปเอามา
ไม่เห็นว่ะโทษที
เรื่องของมึงนี่กระสุนลูกซองเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอจัดก่อนแล้วกัน
จัดอะไรวะ
จัดกระเป๋านิดนึง
จัดหนักจัดเต็มเหรอ
จัดกระเป๋า
แน่ใจมึงจะหนักจัดเต็มกว่ากู
โอ้ย ปวดหัวกับเพื่อนกู
เฮ้ยข้างบนมีไข่ชิบหายแล้วกูได้ไข่หนึ่งฟอง
ไข่เอาไปทำอะไรได้วะ
อ้าวกูมีไข่อ่ะเออ
ช่องเก็บของจะเต็มแล้วนะ
ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเหรอนี่
ช่องเก็บของกูจะเต็มแล้วมันอยู่ไหนนะ
ออกมาข้างนอกแล้วไอ้เฟย นี่ มึงรู้ไหมนี่คืออะไร
บันได
ไม่ใช่มึงเกิดขึ้นไปทำไมโอ้กูเข้าคาซีนะแม่งเอ้ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอดูของก่อนโอ้โหเอ็มเล่นอะไรวะ
ไม่มีกูบอกอยู่กูได้ไข่บนหลังคา
โอ้โห
เออไอ้นี่นี่
Hey, what's wrong?
เฮ้ยเป็นไรไหม
Careful, they may still be here.
แสดงว่าโดนยัดสารไอ้นี่ไวรัสไปแล้วใช่ไหมเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย
ใช่แล้วครับสงสัยโดนยัดสวนตูด
You okay?
มึงจะแดกกูไหมเนี่ย
มึงเห็นไหมแล้วว่าโอเค โดนแดกแล้วมึง โอ้ต้องให้ผู้หญิงปกป้องตลอดอะ
อีเชว่าเออ
ทำไมต้องให้ผู้หญิงปกป้องตลอดอะมึง
อย่าส่งข้าวกูใช่ไหม
<laughs>
เอ้ย ปากมันเหมือนในหนังเลยว่ะนี่ก็จะแดกกูอย่างเดียวเลย
เหมือนภาคห้าปะล่ะ ในหนังภาคห้า
นี่ไงต่อยต่อย
เฮ้ยระวังมันกลายพันธุ์นะเว้ย เอาละลูกซองมึงใช้ดิ
มาแล้วน่ะ
ลูกซองอะ ใช้ใช้สิ เฮ้ยเดี๋ยวมีระเบิดแฟลชนี่มา มันแพ้ระเบิดแฟลช แต่ตัวแบบเนี้ย
นี่ไง
มีสาระอีกแล้วจ้า
กระเด็นเฮ้ยเอ็ม ไม่บอกกูข้างหลัง
โอเค รู้งานนี่หว่ามึงเนี่ย แต่ของ
แย่งมันเก็บอีก
ไม่ได้แย่งเขาเรียกว่ารวบรัด
มาไม่หมายถึงกูอะ
ไปเปิดประตู
มีของอะไรไหม
หมดแล้ว
ทำไมของมันไม่แชร์กันเหมือนในภาคหกเลย
แชร์กันยังไง แบบว่ากดแชร์แล้วคนอื่นจะเห็นเหรอ
แม่งเออ โอ้ มันใช้เวลาไหม
มันคือเวลาที่เราต้องเล่นด้วย เพราะงั้นมันคือเวลาที่ใช่ โอ้ไอ้บ้า ไอ้บ้า ลูกซองมีไว้ใช้ทำอะไรวะมึงเนี่ย อือหือกวนเซ็ง
ทุกคนจำไว้นะครับ เจคอบไม่รู้จักปืน เอส เอ็ม จี ครับ
อะไร ลูกซองมึงก็มีให้ใช้ก็ใช้ไปสิ โอ้ อะไรวะ
เอ้า
ต้องให้ผู้หญิง
เปลืองกระสุนกูไหมนะ
ต้องให้ผู้หญิงปกป้องอีกอะมึงอะ โถ่เอ้ย เนี่ย เอส เอ็ม จี เนี่ยใช้ไป เอส เอ็ม เอส เนี่ย เอาไป
สรุปจะให้กูใช้ เอส เอ็ม จี หรือจะให้ใช้ลูกซองอ่ะ เอ้ยป้าอย่าข่มขืนผม
เออ น่าใช้ใช้เถอะ มึงกับข่มขืนป้า กูบอกแล้ว ไอชิบหาย
แหมป้าตัวดำเมี่ยมเลย
สงสัยมัน
สงสัยป้าอาบแดด
ใช่
เขาอาบแดดเยอะ
เอ้ย ไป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  รีโหลดอย่างคล่องแคล่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกูเดินผ่านกระสุนแป๊บนึง โอเคปะนายอยู่ไหนเนี่ย
นี่ทางนี้สิ เออ ไอ้เฟย
ไม่เข้าแม่งเลย
<laughs> ไม่ มึงไม่เข้ามึงก็ไม่มีทางไปอ่ะ <laughs> บอกไว้เลย ไม่ได้เด็ก
เออสวัสดีท่านผู้ชมมั้งเนี่ยเป็นทางการเนี่ย
ไม่ต้องสวัสดหรอก เขามันรู้อยู่แล้ว อ้าว เฮ้ย มึงไปตุย
พบกับเจคอบไม่รู้จัก เอส เอ็ม จี นะครับ
เฮ้ย มึง มึง มึงเงียบๆไว้ มึงเงียบๆไว้
<laughs> อะไรแค้นกูเหรอ
มึงเงียบๆไว้ เฮ้ย กูไม่ได้แค้น เฮ้ย มึงดู กูเจออะไร นี่นี่นี่วิ่งใหญ่เลย
เจอแล้ววะ
หนู ไม่รู้จักละสิท่า
สงสัยสงสัยตอนเด็กๆไม่มีเพื่อนเล่นครับ
รู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย แล้วไปทางไหนวะเนี่ย
<laughs> กูเป็นเพื่อนมึงอะ ขึ้นบนไม่ใช่เหรอขึ้นบนเปล่า
อ๋อ นี่ มึงเห็นว่านี่ ว่านี่คืออะไร
ใช่เปล่าใช่เปล่า อะไรกัน
เนี่ย ไอ้มือเมื่อสีดำเนี่ย รู้ว่าเขามีไว้ทำอะไร เขามีไว้สระผมเว้ย
เอาไปทำอะไร
มึงดูดิ เนี่ย เขามีไว้สระผม
อะไรอะ
เขามีไว้สระผม มึงดูกูดิ
ไหนมันวะ
ตรงบันไดเนี่ย เขามีไว้สระผมเว้ย
โอ้ยเอ็มเอ้ย ไปเถอะ
<laughs> เอาไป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  อย่ายืดเยื้อ
เฮ้ยศพทหารใครวะ
ศพของอัลฟาทีม มาตายในตรงนี้เพื่อ กล่องไปเปิดซะ
นึกว่าศพไอเอ็ม
โอ้โห ถ้าศพกูเนี่ยกูน่าจะหล่อหน้าดูเว้ยในหน้ากากนั้น เฮ้ย กูยิงอีกา กา กา
แล้วยังไง
ตายดิ เออ ถามมาได้ อ้าว
อ้าวแล้วทำไมยิงอีกาแล้วมันหนักอะไรอะ
ก็ไม่ได้หนักอะไร กูบอกว่ายิงอีกาเฉยๆ
ให้กระสุนกูก็ได้นะ
เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย ไม่ได้เว้ยของกูมันใช้กระสุนเยอะ มึงจะรีบไปไหนวะฮะ
อ่ะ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 แป๊บนึง
เอาตังค์แป๊บ
เดี๋ยวกระโดดข้ามไปไงวะจำ F โอเคมา
แล้วมึงจะกระโดดมาทำไมฮะ
เออนั่นน่ะสิกูจะถามตัวเองเหมือนกันนะ
<laughs> แล้วมึงกระโดดมาทำไม
เสียง เสียงหัวเราะกวนทีนมากเลยเนี่ย
อ๋อกวนวัยรุ่นเหรอทีน
แหม่เดี๋ยวมันจะติดเลทซะอีกเลย
<laughs>
จะพูดดีปะวะ
เฮ้ยใครอะไอ้โล้น
นี่มันเจคอบไม่รู้จัก เอส เอ็ม จี ด้วยวะ
อืม โอ้มึงโดนใครลอยตูดมาเนี่ย กูจำได้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาสาระเอาสาระ
เอาสาระเหรอ
เอาสาระเอาสาระ
<laughs> เราเรา
เอาสาระพวก
ในช่องนี้มันไม่มีมันไม่มีสาระเว้ย
เรา เราไร้สาระกันมาเยอะแล้ว
เอาเหรอ นี่มันอะไรเนี่ย รู้สึกจะเป็นคลิปโป้ของโซล่า อาร์ โอ อี
ยังยังอีก
<laughs> เมื่อกี้นี้เรากดไปดูในคอมพิวเตอร์
มึงแปลได้ไหมเนี่ย
แล้วมันก็เกิดการแตกเป็นสีแดง เออ เฮ้ยอะไรแตกเมนเหรอ
ทำไมคิดกล้ามมันใหญ่อะ
พอดีมันไปกินนี้มาเว้ย
ว่าไหม
มันไปกินอะไรวะเขาเรียกว่า น้ำมันตับปลามันช่วยให้มีกล้าม
ไอ้นั้นมันบำรุงสมองไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอเอาบำรุงกล้ามด้วยกล้ามสมอง
Kirk, do you copy? We've got
ไปเถอะไปเถอะ
สัญญาณไม่มี
<laughs> ไปเถอะ
สัญญาณไม่มี
รู้สึก รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้
เอ็มกล่อง
กล่องแล้วไงอะเก็บดิเออนี่กระสุนมีเก็บบอกไปงั้นเนี่ย
เอาไม่ให้กูเหรอ
ไม่ให้เต็มแล้วในที่สุดกระสุนกู
กระสุนกูจะหมดแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยมึงก็มี เอส เอ็ม จีอยู่
เอ็ม เอ็มมาฮิวกูหน่อยดิจะตายแล้วเนี่ย
โอ้มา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 เห็นไหม
เลือดเหลือครึ่งเดียว
อยากเล่นคิดแต่ว่าตัวเองมันอ่ะใช้ไปแล้ว <laughs> ใช้ไปแล้ว
เหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกูมองไม่ออกเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยว
จะตายหาแล้วเนี่ย
ใครเล่นกับผมจะไม่มีคำว่าตายครับ อ๋อแล้วมึงเดิน
ไม่ตายแค่แค่ แค่ไปเลยใช่ปะ
แค่ทรมานแค่ทรมาน อ๋อมึงมั่นใจมึงจะใช้กระบอกนั้น
แหม มันควักลูกซองมันยิงได้นี่กูยิงไว้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยมึงวิ่งมาสิ เร็ว
ไม่เอาไม่วิ่งขี้เกียจเดี๋ยวคิดมันเหนื่อย
โอ้โห เดี๋ยวมันก็ไม่ผอมหรอก
นี่ก็รีบจังเลย กูปวดหัวเลย
เฮ้ยรู้สึกเราจะได้สาระกันมากแล้วมีกล่อง
เพิ่งรู้เหรอ
เก็บไป กูรู้ตั้งนานแล้ว
เพิ่งรู้ตัวเหรอ
กูนึกว่ามึงยังไม่เก็บเออ ไปไปไป
ไม่ไม่ใช่หมายถึงเพิ่งรู้ตัวเหรอว่าพวกเราไร้สาระกันมาเยอะแล้วนะ
เอาเหรอ
เอ้าไอ้ห่าประตูปิดตอนที่กูจะเดินมาพอดีเลย
อ่านเก็บไปอยากได้กระสุนลูกซองเอ้ยกระสุนปืนกล
ฮะปืนกลนี่มันปืนสั้นนะ
มีศพอีกแล้ว เอาเหรอ not light รู้สึกศพจะไม่ดีเสียเลยสิ จะพูดแล้วเนี่ยกู รู้สึกว่าต้องเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันประตูนี้ทำอะไรอ่ะ
เราต้องมาเอากุญแจก่อนครับ
อ๋อโอเคโอเค ทำไมศพทหารมันเยอะตายเยอะจังวะ
พอดีเขาเกิดการดู
ไฟ
อาร์ โอ อี แล้วก็เกิดอาการช็อกครับ รับสภาพตัวเอง
เมื่อกี้ใครบอกกับกูวะเลิกไร้สาระเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเอาเอาปืน เอส เอ็มดีไป
ได้กุญแจแล้ว
อ่ะ
อาร์เอส เอ็ม ดี
เฮ้ยแล้วมึงจะรีบเปิดไปไหน มีตัวอะไรออกมากูไม่ช่วยนะ
เอา
เอาละมึงโดนแน่มึง
เอาชิบหายละไปแล้วกู
เอาละมึงตายแน่ มึง เชื่อกูด้วย
ไอ้ห่านี่โม้กูป่ะเนี่ย
<laughs>
ไอ้ห่านี่โม้กูนี่หว่า
อ้าวเพิ่งรู้เหรอคาเซนะ คุณเห็นเมืองดำๆนี่ไหมฮะ
เอาไว้สระผมเหรอ
ไม่ใช่ครับ มันจะเกิดเป็นตัวสัตว์ประหลาดมาครับ นี่ไง
อ่ะดีๆนะ
นี่ไงมึงไม่เห็นเหรอ
อ๋ออีนี่
มันที่อะไรเนี่ย
What the hell is this
อือ หือ
นั่นมันหาอะไรวะเนี่ย
มันคือดิวโดครับ โอ้โหทะลุตา
เฮ้ยมันเจาะตาเลยเหรอวะ
เออดิ
โอ้โห น่าเกลียดชิบหายเลยอยากแหย่ด้วย
แม่ง แม่งเจาะตาแต่ไม่เจาะยาย
โอ้นี่ขนาดด้าสิวด้าขวานยังจะเล่นอีกเหรอ เราต้องทำยังไงกับมันนะ
เราต้องเอาปืน
ฆ่ามันเหรอ
เราต้อง เอ้ยไม่ใช่เราปืน เราต้องล่อให้มันไปอยู่ในตู้ไฟที่มึงเปิดเมื่อกี้นี้
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ โอเค ทำงานเป็นทีมกันหน่อย อย่าเพิ่งยิง
วิ่งใช่ไหม
วิ่งดิเออ
วิ่งใช่ไหม
รอให้ใครมาบวชล่ะ เออ แหม พูดมาได้ เห็นทางแก๊สเปล่า เอาไม่เห็นทางแก๊สอีก เออ กูเอาเองก็ได้
เออ เห็น
ต้องให้ผู้หญิงตลอดอะมึงอะ มาครับมา ทางนี้เลยครับ มึง มึงอยู่ข้างนอกคอยกดสวิตช์ โอเค เลิกงานยามดี ปิดประตูกูซะ
สวิตช์อะไรสวิตช์นะ
เฮ้ยเข้ามา เข้ามา เข้ามาพร้อมกันเลย เข้ามา เราจะล่อมันมา เตรียม เตรียม เตรียมยิงระเบิดตรงที่อยู่กับมันอะถังระเบิดมันอะ ยิง เฮ้ยอย่า ออก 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 ออกจากห้อง ออกจากห้อง เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า ปาระเบิดอะไรไป ปาไป อุ้ย เชี่ยแม่ง รอด หรือเปล่า โอ้โห ไม่รู้ซองช่วยครับ อ่า แค่นี้นะครับ ก็เตรียมตัวหาจานหาช้อนหาส้อมมาแล้วก็กินมันซะ
กินอะไรอ่ะ
นี่ไงครับสุกแล้ว นี่สุกแล้ว
สุกแล้วโอ้โห
เดือดด้วย
ละลายเลยอ่ะ
เออ ไม่ได้แดก โอเคครับแล้วก็
เราต้องไปเปิดกุญแจรอบใช่ไหม
ใช่ครับ ไปเปิดอีกรอบเดี๋ยวก็เจออีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอ reload ก่อนเตรียมพร้อมแล้วกัน
โธ่ อะไรวะแค่นี้ต้องเตรียมพร้อม
กระสุนลูกซองจะหมดแล้ว
มึงมึงดูปืนกูดิ ไม่เห็นต้องเตรียมพร้อมเลยเลย เพราะไม่มีอะไรให้เตรียม
ใช้ เอส เอ็ม จี ดีกว่าใช้ เอส เอ็ม จี ดีกว่า ก็ตัวมึงอัพเต็มหมดแล้วว่ะ
เฮ้ย มันไม่มีให้อัพ
ประจานแม่งเลย
ใจเย็น ประจานคือยังไงคนดูเขาก็รู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูมั่งดิให้กูมั่ง
<laughs> เฮ้ย รู้ไหมว่ากูเป็นไกด์นำทางอ่ะ
เก็บแม่งคนเดียวเลย
นี่มึงเห็นอันนี้เปล่า อย่าอย่ามันอย่ามันจะฟื้นเว้ย
ไม่เห็นเว้ย
อย่ามันอย่ามันจะฟื้นเว้ย เดี๋ยวรีบเข้ารีบเข้า อ่า อย่ามันจะฟื้นขึ้นมาเว้ยแล้วมันพร้อมจะกัดคอเรา
นะฮะ
อืม
ดีเลยจะให้มึงไปยืนตรงมันเลยคนแรก
ทุย มามามา
<laughs> รักเพื่อนนะรักเพื่อน
เฮ้ยเข้าสาระ ถ้าถึง cutscene เราต้องเข้าสาระเว้ย
อืมคนละคนอย่างเรามีกันด้วยเหรอวะเนี่ย
<laughs>
กล้องวงจรปิดใครดูอยู่ เวสเกอร์
แอบถ่ายไง
Let's go.
Let's go
อ๋อ
รู้ไหมครับว่าเขาใส่หน้ากากอะไร
พวกนี้คือใครอะครับ
เขาเป็นพวกใน
พวกนี้คือใครอะครับ
เขาเป็นพวกที่ฆ่าพวก Alpha Team ครับ
Got it.
กูเจอโน้ตบุ๊กแล้ว
พวกเนี้ยครับ
ใช่แล้วครับ แล้วเรามาตามหาเบาะแสของ อ่า เชื้อ ไวรัส
P O W that scumbag Irving left behind to set us up.
อื ม
ใช่แล้วครับ
อ่าเล่าเลยครับเล่าเลย
Considering what it did to Alpha Team,
บี โอ ดับเบิลยู เนี่ยมันเกิดมาจาก
still be breathing.
อ่า อัมเบรล่า
I've gotten
อัมเบรล่านั้นทำทดลองผิดพลาดผิดผิดพลาดหรือยังไง
Bad. Dead
ก็ไม่รู้เออ
ผิดพลาด นะฮะ
ก็ถ้าใครเคยเล่นภาค Raccoon City ก็น่าจะรู้ แต่ผมไม่เคยเล่น ผมเลยไม่รู้
to H Q. Do you copy?
มึงเคยไปอ่านเราใช่ไหม
<laughs> เออ คิดถึง เอช คิว
This whole town's gone to hell.
รู้สึกว่าเราจะติดต่อกับ
ไม่อ่านไม่อ่านก็
เอช คิว
They're acting like those Ganado detailed in the Kennedy
ไปดูเขา มาเนี่ยแหละ
ใช่
report.
ดูเข้ามา ไม่ใช่ หรอก
Aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
มันคือหนทางการ
The transportation has been taken out too.
ที่จะแบบ บรรยายได้
Requesting a mission update.
อ่า
รู้สึกว่าหนังโป๊เมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะอัปเดตนะ จริงเหรออาร์โออี
ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอ
เมื่อกี้ดูยังไม่ตอนไม่จบเลยอะไรนะ
Two
มีตอนใหม่มาเห รอ
go in there alone?
นี่ ที่เขาพูดกันที่เขาพูดทำอะไรกันนะครับ
เขาหมายถึง อ่า
Wait, we can't!
เราได้ส่งเหมือนเขาแบบว่าเขาส่งทีมไปแล้ว แต่ว่าไม่เจอตัวอะไรพวกเราอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ๋อ
ก็เลยเกิดการขัดแย้งกัน
This is insane!
อือฮึ
เมื่อกี้นี้กูยังอ่านหนังโป๊อยู่เลย เมื่อกี้มันโดดจิน เอาไอ้สัตว์กูนึกว่าหนังโป๊ อีดอก
ปวดหัวเลย
<laughs> โอ้จบ
โอ้ยจบ chapter แล้วเว้ย
หมดเวลาปวดหัว
แม่งกว่าจะจบ เอาไงต่อครับเนี่ย
อ๋อยังไงอะ
เอายังไงดี ตัด part ไหมตัด
ยังไงดี
part ไหม
ตัดดิเออ